เอาสิมาโอ้โหทำไมมันดำนะขนาดนั้นพวกคุณเลย โอ้เครื่องข้างบนด้วย เปิดของก่อน ตัวแม่งดำชิบเป๋ง ได้อะไร ของซ่อมสวย ลาระบาย ลงดีไหม โอ้โหล้มแล้วเหรอ ไม่เห็นไม่เห็น <laughs> กระทะเขา ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว มันต่อมันต่อ งัดกล่องไปเลย ล้มกันไวชิป แฟนไปแล้วไหน แล้วเห็นชิบหายแล้วพวกคุณนึกว่าไม่เห็น โดนไหม ไม่อุ้ยหลบไม่ทัน หลบไม่ทันมาเมื่อกี้ ตรงนี้อยู่ตรงนี้ มันลงไม่ได้ เร็ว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  โอ้ไม่ทัน โอ้เครื่องวันไฟดูดิ ล้มอีกแล้ว โอ้โหล้มกันยับเลย โอ้ยโดนสลับที่ มาช่วยหน่อย โอ้โหล้มกันไม่พักเลยพ่อคุณเอ้ย เดี๋ยวล้มใกล้ๆด้วย ไปแล้วหนึ่ง ขอปั่นหน่อยซิโอ้โหให้กูปั่นหน่อยก็ได้ ถึงว่าทำไมไม่มีเสียง แล้วอยู่ตรงนี้ด้วย ช่วยหน่อย โอ้ยหลบก่อนหาลงโหลด หลบ หิวหน่อยพ่อ ไม่ไหวแล้วพ่อเฮ้ย เป็นเครื่องเดิมเครื่องเดิม มาขอปั่นหน่อยเถอะ คนมา ไปอีกสอง ยังไง แล้วมาไอสัตว์เลยแล้วมันอยู่ตรงนี้ ตามหลังมาแล้ว โอ้ยยังไงก็โดน ไว้ดักไว้เลย วักมา สวัสดีเพื่อน ญาติมาว่ะ เอื้อ เอื้อ ไม่ เอื้อ โอ้ยจบเลย ไวไป ต่ออีกเกมแล้วกันไป เอาละมา เมื่อกี้มันไวเกินไป ขอได้ปั่นไฟหน่อยเถอะเมื่อกี้ เวสเกอร์ว่ะ เวสเกอร์กับตัวอะไรอะ ระฆังเสียงมันอยู่ข้างหลัง ปัดเลย ปัดเข้าไปรีบปัดเข้าไป อุ้ย ปัดกูต้องฟันกูเดินไม่ฟัน ไอ้กูเข้ามาวงมี แม่งสไลด์อีก โอ้พ่อคุณเอ้ยปล่อยกูไปเถอะ ปล่อยไปเถอะ3 เฟส 1 เครื่อง ไม่โอซะเท่าไหร่ ล่องหนตัวหนึ่ง พุ่งตัวหนึ่ง หนีเลย ข้างบนดีกว่า ซ้ำ เราโดนไปแล้ว2 ทีแล้วพอคุณเอ้ยเดินทีหนึ่งแล้วเฮ้ย ให้ลุงไปช่วยแล้วกันเราปั่นไฟ ลุงไม่ไปอีก แม่มาอีก แล้วไม่โดนอีก แล้วซ้ำกูอีกโอ้โหซ้ำคนเดิมซ้ำคนเดิม ฆาตกรนั่งซ้ำ มันล่องหนไม่ทันหรอก วิ่งยาวโอ้โหติด นู่นเนี่ย มาละ เดี๋ยวก็ต้องล้ม ปั่นไฟกัน สวย มีคนลงไม้ข้างล่างอ่ะ ไม่รู้อะขอปั่นไฟกันหน่อยเถอะขอได้สักเครื่องหน่อยเถอะ เฮ้ยเฮ้ยน่าเบื่อนะ ลุงยังไม่โดนเลย เครื่องหนึ่งนะขอเครื่องนึง เสียงอยู่ใกล้ๆ เรียบร้อยเสร็จหนึ่งเครื่อง ลงข้างล่าง รักษาตัวเองตรงนี้เลย สวย สวยเรียบร้อยเสร็จ ไม่มีใครไปเฝ้านะ พี่วุนแปลกๆให้เดี๋ยวถอนทิ้ง เอาไป เฮ้ยอะไรแปลกๆนะ ย่าว่ะ เก็บซะหน่อยดิ ปั่นเลยจ้ะ อีก2เครื่องเอง โอ้โหเวสเกอร์อยู่ตรงนั้น ไล่อยู่ปล่อยเขาไล่ไป โหไล่กันมันเลยโดนเห็นไหมทุกคนไล่กันมันเลยน่ะ ผัดไปก่อนครึ่งหนึ่งแล้วหนีดีกว่า หนีละหนีละต้องหนีละต้องหนีละ เราย่องไวนี่หว่า โอ้ไม้ขึ้นว่ะ เอาไปฉายมาทำอะไรด่านเนี้ย มีคนอุ้มอีกแล้ว ข้างหลังไง พออยู่ตรงนั้นไปก่อน ขอปั่นหน่อยเถอะ ไม่มีคนช่วยละ ไหนวะ ฆาตกรอยู่ไหน เอ้ยอยู่ใกล้ๆเลยเห็นไม้ล้มละ ล้มไปแล้ว ฝั่งโน้นโอ้ไกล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  อย่ามาตรงนี้นะขอละอย่ามาตรงนี้ จะเสร็จแล้วอย่ามาตรงนี้ เสร็จสวย เห็นละเห็นคนหนึ่งปั่น เวกเกอร์มาตรงไหนเนี่ย ย่องเนียนโว้ย อย่าระเบิดอย่างเดียว ลมไม่เป็นไรขออย่าระเบิด โอ้โหโดนโยนขนาดนั้น นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว มาช่วยหน่อยเร็วเร็วเร็ว สวยไปละ ให้คนอื่นเปิดประตู เรารอหนี เราเจ็บอยู่แล้วเปิดประตูไม่ได้ ไม่เห็นก็รอดดิเว้ย ญาติมาแล้ว ญาติพ่อคุณมาแล้ว ยังก็ต้องล้มว่ะโอ้ย โอ้ย แขวนตรงไหนอะโอ้โหมันอยู่ไกลเลย เหลือกี่คนเนี่ย โอ้โหตรงนั้นใกล้เลยครับ ช่วยตรงนี้หน่อย ตอนนี้ล้ม ทันไหมนะเพื่อน โอ้โหไม่น่าทัน เกตเอาไปเลยเพื่อนออกไปเลย นี่ก็ไม่ทันแล้วออกไปเลย เรียบร้อย อุ้ยนิดเดียวเอง เมสเกอร์ดันแว้งมาพอดี ยังก็ต้องล้มอ่ะจังหวะนั้นอ่ะ เกือบนิดเดียวเองอ่ะ ไม่แย่เว้ยจีจีว่ะ ไม่แย่ไม่แย่นิดเดียวเองอ่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย